รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง รุ่นสวย วี ไอ พี สภาพเนียนป้ายแดง Hyundai H1 สองจุดห้า Elite ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้นะครับ รุ่น Minor Change สวยเนียนรอบคันครับ กระจังหน้าโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอกครับ ฝาท้ายสวยเนียน ไฟท้ายใหญ่ มาพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลัง สี่ จุด ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ยางใหม่พร้อมใช้งานครับ ฝาท้ายเปิดกว้าง ภายในนั่งสบาย มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร เทอร์โบแปรผัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะปรับเป็น เจ็ด ที่นั่งจากเดิม สิบเอ็ด ที่นั่งครับ เบาะผู้โดยสารเป็นแบบ วี ไอ พี มาพร้อมกับที่พักขาปรับองศาได้ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สภาพเนียน เกียร์อัตโนมัติ จอกลางเป็นระบบสัมผัส มาพร้อมกับกล้องมองหลัง มาพร้อมจอทีวีติดเพดานด้านหลังครับ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้าครับ รับประกันไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เท่านั้นครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อตามข้อมูลด้านล่างได้ หรือติดต่อโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ ครับ